Akinator จะทายออกไหมว่านี่คือโกโจซาโตรุ มาคำถามแรก character นี้มีตัวตนจริงหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ แต่มีคน cos เยอะมากเลย ตัวละครนี้พูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า ใช่แล้ว ผมก็พูดญี่ปุ่นได้นะฮะ日本語はなな教えてくださいตัวละครตัวนี้เป็นผู้หญิง no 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 ผมดำหรือเปล่า จะเอาแบบดำด้าน หรือดำเงาล่ะครับ ดำไหนก็ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละ หรือว่าจะเป็นหัวขาว โอ้โห ถามเรียงสีเลยไหมล่ะพวก ใช่เลย ไปต่อ เป็นครูหรือเปล่า เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง ใช่ มาจากเรื่องมหาเวทผนึกมารใช่ไหมอืม มาถูกทางแล้วเพื่อนเอ้ย แล้วดูหน้ามันขิงครับ ดูหน้ามัน character ตัวนี้เปลี่ยนสีผมบ่อยไหม เอ หรือว่าโกโจมีร่างซูเปอร์ไซย่า ไม่น่าจะใช่นะครับ ตัวละครนี้อยู่ที่ลอสแองเจลิสหรือเปล่า ไม่ใช่แหละ ว่าแต่ตัวละครไหนในจูจิสุมันอยู่อเมริกาบ้างนะครับ เอาเรื่อง ถือว่าแม่นอยู่นะฮะเนี่ย และถ้าอยากให้ทายตัวไหนอีก ฝากกดติดตามตรงปุ่มขวามือ และพิมพ์คุยกันได้เลยจ้า